เอาล่ะทุกคน มา spoil หนัง EP ที่ 60 นั่นเองนะครับ ผมกลับบ้านมาแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุด ตัวที่ใหญ่กว่า G-Man Toilet ก็คือด็อกเตอร์ตัวที่ 60 นะครับ โหใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ แต่เรายังไม่รู้การต่อสู้เลยนะครับ มีแค่เขาแค่มาโกรธพวกตัวเองนะครับงั้นเรามาเริ่ม spoil กันเถอะ เอารีโมทอยู่นี่ เอากดผิดแน่ นี่ แล้วเราก็ได้เจอ Cameraman กำลังนั่งยองๆอยู่ ดู Skibidi Toilet ตอนนี้เราก็ได้เจอ G-Man Toilet ที่เขายังไม่มีอะไรติดยังไม่อัปเดตมาเลยนะครับ แล้ว Skibidi Toilet อันนี้ก็ได้ปรากฏตัวอีก แล้วเราก็ได้เจอ Spider Skibidi Toilet นะครับ แล้วเจอพวก Skibidi Toilet โถส้วมดังทั้งหลายนะครับ นี่ ผมดูไปดูมาผมไม่เจอ Easter egg หรือว่า ดาวฟักบูมเลยนะครับ ไม่มีเลย ดูก่อนผมดูไปก่อนแน่ แล้ว G-Man เขาก็ได้ทำหน้าโกรธๆหน่อยนะครับ เขากำลังสื่อสารพูดคุยกันอยู่ แล้วไอเนี่ยรู้ไหมไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาสื่อสารเขากำลังด่าหรือทำอะไร แล้ว G-Man เขาก็เลยทำหน้าแบบนี้นะครับทำหน้าเศร้าๆ แล้วคนนี้เขาก็แบบทำหน้าโกรธๆนะครับ แล้ว G-Man Toilet ก็ได้โกรธแล้วนะครับ เขากำลังยิงพวกตัวเองนะครับ แล้วตัวนี้เขาก็ได้ทำหน้าแบบเนี้ยเนี่ยทำหน้าแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาได้ทำหน้าแบบเนี้ยเดี๋ยวทุกคนได้เขาทำหน้าแบบนี้แมนเขากำลังปล่อยอาวุธตัวเองอยู่นะครับ แล้วตัวนี้ก็ได้ปรากฏตัวนะครับ เป็น Skibidi ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วเขาก็มาพร้อมกับที่ล็อกหัวนะครับ ให้หัวไปไหนก็ไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็มาพร้อมกับมีดแล้วก็มาพร้อมกับอันนี้สองอันนะครับสองอาวุธ แล้วตัวนี้เขาก็กำลังจะเอาอาวุธตัวเองเนี่ย ไปเข้าปาก G-Man โคตรโหดเลย นี่แล้วด็อกเตอร์ก็ได้มานะครับ ดีโคตรโหดเลย ตาหนึ่งคือตาแดงนะครับ ตาหนึ่งคือตาปกติ แล้วเขาก็ได้ เอา ลำโพงใหญ่
จ่ายค่างวดรถไปแล้วนะ
ของ TV Man แล้วก็ TV Man นะครับ
เหลือของ
ที่เขาใช้ตอนนู้น
เหลือของหลวงพี่อย่างเดียว
เขาก็เลยเอามาใช้เลยนะครับ เขาเอามาติดกันเลยนะครับ
นี่วันที่2
แล้วเราก็ได้เจอ ด็อกเตอร์กำลัง จะฆ่าพวกตัวเองนะครับ นี่ แล้วเขาก็ได้หายตัวไปเลยนะครับ แล้ว G-Man Toilet เขาก็ได้ยิ้มนะครับ แล้วเราก็ได้เจอ พวก Skibidi Toilet หลายตัวเลยนะครับ นี่ แล้วเขายิ้ม เขาก็บอกว่า yes ใช่ แล้วด็อกเตอร์เขาก็หันมา ที่หน้าของตากล้องนะครับทุกคน โอเค แล้วจิมแล้วเขาก็ ยกนิ้วทำเพื่ออะไร เมื่อเขากำลังจะตายเนี่ยเขาทำอะไร อะไร งง แล้วเพื่อนของเขาก็ได้ ชูเหมือนกัน แล้วจีแมนก็ได้ปล่อยลำแสงนะครับ จีแมนแล้วก็พร้อมกับด็อกเตอร์ แล้วเราก็ได้เจอทีวีแมน เมื่อทีวีแมนไม่ได้ปรากฏตัวหลายตัว แต่ตอนนี้เขาไม่ใช้ ทีวีแล้วนะครับ นี่ เขาเหลือแต่ทีวี วีเดียวแล้วนะครับ นี่ แล้ว Titan Cameraman ก็ได้ปรากฏกับ Speakerman แล้ว Titan Cameraman ก็ได้ทำมือแบบ เป็นมือแบบนี้ พร้อมที่กำลังจะชกต่อยนะครับ มี Helicopter Cameraman กำลังจะพร้อมกำลังจะไปต่อสู้แล้วนะครับ โอเค ผมไม่รู้ในเรื่องนี้มันมีความลับอะไร ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ที่ผมบอกว่านะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ Skibidi Toilet หรืออะไรแบบนี้นะครับ ผม ใช้ลิงก์ไว้โพสต์ ผมใช้ ผมปล่อยอันนั้นแล้วนะครับ นี่ ดูได้เลย แล้วมีคนเอา Skibidi Toilet ก็เอาเยอะเลยนะครับ พูดคุยน้อยสุด แล้วก็คลิปตลก แล้วก็คลิปพูดคุยนะครับ แล้วก็มีคลิป เล่น Roblox นะครับ มีคนเลือก Skibidi Toilet เยอะมาก แล้วอันนี้มันก็ Skibidi Toilet ก็ขอรวมคลิปนี้ไปในอันนู้นด้วยนะครับ ผมขอรวมนะครับ เพราะมันเป็น spoil EP Skibidi Toilet นะครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ